เอาพญา มาชิมดิ
มา
โอ้โห ฮอดเวลาแล้ว ฮอดเวลาเพิ่นแล้ว เอาชิมเบิ่งนะ เป็นจังได๋
แซ่บแซ่บ
มากินตำหมูยอมะละกอสุกกับผักสดๆ รอบสวนกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูวิธีการตำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรก พริกกระเทียมใส่ลงไป ตำ ต่อไปมาเอามะเขือเครือ นี่ วันนี้เราใช้มะเขือเครือแบบสดๆ เลยครับ ใส่เลย ใส่มะนาวเลยครับ นี่ วันนี้เราจะใส่ทั้งเปลือกเลย จะได้หอมๆ ใส่เยอะๆ ไปเลย จะได้จี๊ดจ๊าดเพื่อนๆ เอ้ย ปรุงเครื่องด้วยผงชูรส น้ำตาล ปลาร้าหรือปลาแดก ต่อไปยั่วเลยครับ มื้อนี้ต้องเฮ็ดให้แซ่บๆ เด้อ เพราะมีผู้ท้ากิน ผู้ท้าติอยู่ คอยกำกับ <laughs> ว้าย กำกับกูคักแท้ จากนั้นก็ใส่หมูยอเลยครับ ตามด้วยมะละกอสุก คน นี่ หูย จังหวะนี้ไม่ต้องตำแล้วนะครับ เดี๋ยวมันเละ อื้อหือ น่ากินมากเพื่อนๆ เอ้ย เอาพญา มาชิมดิ
มา
โอ้โห ฮอดเวลาแล้ว ฮอดเวลาเพิ่นแล้ว เอาชิมเบิ่งนะ เป็นจังได๋
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่ พอแล้วบ่
พอ พอ โอเค โอเค
แซ่บแล้ว ต่อไปก็เทเลยครับ โอ้โห สีสันน่ากินมาก ไป เดี๋ยวไปกินกับผักสดๆ กัน ตำหมูยอมะละกอสุกกับถั่วฝักยาวทน นี่ ทั้งเครือมีลูกเดียวฝักเดียว <laughs> สงสัยจะแซ่บ เอา ออส อ่ะ แหม มึงนี่นะ มันสุดยอดจริง กินดิ โอ้ย ไม่ต้องเขินหรอก ขนาดนี้แล้ว อื้อหือ อ่ะ โอ้โห แซ่บกัดปาก อื้อหือ กัดปากตัวเองก็เลย อื้อหือ เขาเรียกว่าแซ่บกัดปาก
เดี๋ยวนะ นี่ ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเยอะๆ
ดู ถั่วฝักยาวทนเนี่ย ฝักใหญ่มาก
มะละกอสุกก็หวานนะ
อ่ะ เอาไปครึ่งหนึ่ง แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ ตำหมูยอมะละกอสุกกับมะเขือขาวกรอบ โอ้ มะเขือขาวแบบดกๆ เลย
โอ้ หนาม หนาม หนาม
เดี๋ยวเด็ดเลยแล้วกัน อันนี้ โอ้
นี่ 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 นี่
ลูกแบบ
เดี๋ยวนะ
วางเลย
นี่
แซ่บๆ ครับเพื่อนๆ เอ้ย มาเด้อ รับชมตอนกี่โมง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ อื้อหือ
หมูยอชิ้นใหญ่ๆ เลยกับมะเขือ อื้อหือ
แซ่บๆ
ดู
มีไก่ย่างด้วย เต็มเครื่องจริง
วันนี้เต็มกระเพาะแน่นอนเลย